Episode ที่แล้วผมได้สอนวิธีการใช้ปืนกลเป็นที่เรียบร้อย และใน episode นี้ในหมวดของการฝึกฝน ผมจะมาสอนท่านผู้ชมและท่านผู้เล่นมือใหม่ว่า จรวดใช้อย่างไรในเกม WingOfSteel เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมการสาธิตได้เลยครับ แล้วนับตั้งแต่ episode ที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยท่านผู้เล่นก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อาวุธหนัก ซึ่งมันเป็นอะไรที่อานุภาพทำลายล้างสูงเป็นอย่างมาก และก่อนที่เราจะจัดการเราก็ต้องนำเครื่องบินนั้นบินขึ้นไปก่อนตามเดิมครับ จากนั้นก็บินเข้าสู่ Target Place หรือว่า Waypoint เอาละครับ และนี่ก็คือเป้าหมายของพวกเรา ด้วยความเร็วที่เร็วขนาดนี้ผมจะไม่ใช้วิธีการบุกเข้าไปเลย ไม่งั้นผมโดนยิงแน่ ดังนั้นผมจะลดความเร็ว โอเค จากนั้นนะครับ ให้ส่องกล้อง แล้วก็พยายามประคองเครื่องบินให้นิ่งที่สุดนะครับ จากนั้นยิงจรวดได้ ยิง ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ อย่างนี้อันตรายนะครับ ท่านผู้ชมผมบอกได้เลย ในกรณีที่เครื่องบินของเรานั้นไม่นิ่งเนี่ย เป็นอะไรที่อันตรายเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเราจะยิงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย ถ้ามันเป็นป้อมปืนอะไรแบบนี้ ถ้าเรายิงพลาดเนี่ย เขาจะยิงสวนเรากลับมาเลย ยิง หลบ ทุกครั้งที่เรายิงได้ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจ ผมแนะนำให้บินไปตั้งหลักอยู่เสมอนะครับ โอเค ผมยิงไปได้แล้วหนึ่งป้อม จุดต่อไปนะ ผมจะยิงตรงนี้ จะยิงป้อมนี้บ้าง นิ่งๆเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ ยิง ไม่โดนครับ แล้วก็โดนยิงกลับมา ใจเย็นๆเวลาที่เราจะเล่นในด่านนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะยิงป้อมสังเกตการณ์ หอสังเกตการณ์เนี่ย เห็นมันดูไม่มีอะไรนะ แต่เวลามันยิงเรามาเนี่ย มันยิงโดนตลอดนะท่านผู้ชม โอเค ประคองไว้ ยิง โดนครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ยิง ไม่โดนอีกแล้วครับ ไปตั้งหลักใหม่ ไปตั้งหลักใหม่ ผมว่ามันมีอีกหนึ่งเทคนิคนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ในกรณีที่เรายิงแบบแนวราบไม่ได้ แนวขนานกับพื้นโลกไม่ได้ พวกเราต้องบินสูงเข้าไว้ บินสูงจากนั้นก็ทำการทิ้งดิ่ง โอเค ทิ้งดิ่งได้ จากนั้นก็ใช้กล้องส่องนะครับ ยิง เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ waypoint ไปที่จุดสีเหลือง โอเค เพื่อเป็นการรับภารกิจต่อไป ในการยิงจรวดเมื่อสักครู่นี้จะเป็นการจัดการกับเป้านิ่ง แล้วท่านผู้ชมดูดิครับว่าเป้านิ่งที่ว่ายิงยากแล้ว นี่คือเป้าเคลื่อนที่ นั่นก็คือรถ ดังนั้นเราต้องยิงดักหน้าเสมอครับ ไม่โดนครับ โอ๊ย ไม่ได้ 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 โอเค เดี๋ยวใช้จังหวะการเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับครับ แล้วก็ลดความเร็ว อันนี้ผมจะไม่ใช้สโคปนะ ไม่ใช้ ไม่ใช้มุมกล้องเลย ผมจะยิงแบบมั่วๆเอา โอเค โดนไหม โดนครับ ดักหน้า โดนครับ อันนี้จะท้าทายนิดนึง มีต้นไม้ ห้ามชน ชนต้นไม้ไม่ได้ ชนไม่ได้ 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 อันนี้ยังยิงไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการกับมันทีหลัง โอเค ตอนนี้ ตอนนี้ได้จังหวะแล้ว ลูกนี้ต้องโดนเท่านั้น ต้องโดนเท่านั้น เอาละครับ ล็อกเป้าหมาย ยิง เรียบร้อย โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ เขาบอกว่าให้เรานั้นกลับเข้าสู่ฐานได้ ก็เช่นเคยครับ อันนี้จะเป็นการตีวงแคบ ในการ landing ใจเย็นๆครับ ลดความเร็ว จากนั้นกางล้อ แล้วก็ค่อยๆให้ล้อคู่หน้าแตะพื้นช้าๆ แบบนี้ อันเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจใน episode นี้ ในส่วนของการใช้จรวด และผมก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ